So what we call fan ornaments have been called as a toy. If it was to be a toy, it could easily fetch £100,000. The mark on the base there's a very late Qing mark, which is a printed red eye mark, so not overly clever.
Move on then, Reg.
ทุกๆคนค่ะ ออมสินแอบมองเบิ่งสามีนะคะ เพิ่นทำความสะอาดรองเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเดินป่าของออมสินนะคะ ถามว่าออมสินคิดนี่ไหม ทำความสะอาดไหม บ่นะคะ พอดีมื้ออื่นนะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของออมสินนะคะ ทีนี้ก็จะมีฤกษ์ยามนะคะ ไปเข้าป่าเพื่อที่จะหาเห็ดนะคะ
Takes you back to a different world altogether. Give it a go.
ก็สิได้ยินเสียงแขกแขกแขกนะคะ เพราะว่าออมสินแอบถ่ายเพิ่นนะคะ มื้ออื่นออมสินก็สิเข้าป่าไปกับเพิ่นเนาะ แล้วก็ป่าที่ออมสินไปนะคะ มันจะเป็นป่าชื้นนะคะ ก็คือแบบมันเปียกเนี่ยนะคะ บ่แม่นป่าแห้งนะคะ ทีนี้ออมสินก็ใส่รองเท้าธรรมดาไม่ได้นะคะ ออมสินก็ต้องใส่รองเท้าตัวนี้นะคะ เดินป่านะคะ อาทิตย์ที่แล้วที่ออมสินใส่รองเท้านี่เดินป่านะคะ เป็นช่วงที่ฝนตกพอดีค่ะ ก็ถือว่ารองเท้าคู่นี้ก็ใส่ได้ดีมากๆเลยค่ะพ่อพี่น้อง จ้ะ ก็เพิ่นก็ทำความสะอาดให้ค่ะ เดี๋ยวออมสินก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ออมสินทำงาน 4 โมงแลงค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะ ก็คือคุณสาของออมสินเนี่ยแหละค่ะ ไปส่งนะคะ เสร็จไปแล้วเด้อค่ะ ข้างหนึ่งค่ะ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นจะทำความสะอาดให้นะคะ ทุกๆคน ออมสินแอบถ่ายเพิ่นนะคะ นี่แหละค่ะ คุณสาวออมสินก็สิมีหน้าที่เฮ็ดทุกอย่างนะคะ ทุกๆคน ออมสินก็จะมีหน้าที่แค่เฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกินนะคะ บ่บาปเนาะ ออมสินก็จั่งซี้ล่ะค่ะ สไตล์ออมสินเนาะ เดินทางไปทำงาน กลับมาก็มานอนจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ แฟนออมสินก็หยุดนะคะ เพิ่นก็เลยจัดการทำทุกอย่างนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ตอนนี้แฟนออมสินก็กำลังจะ ตอนนี้แฟนออมสินนะ มื้อนี้นะคะ แฟนออมสินเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเคลียร์นะคะ ระเบียงนะคะ เพิ่นก็เคลียร์ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะว่าสินปลูกมันฝรั่งไว้นะ แล้วก็ตัดมันฝรั่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้ก็รองเท้าออมสินจะเอาไว้อยู่ข้างนอกระเบียงนะคะ เพิ่นก็เลยจัดการทำความสะอาดให้ค่ะ เสียงอาจจะดังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเครื่องซักผ้าที่สินซักผ้านะคะ เขาทำงานค่ะพ่อพี่น้อง สิ้นเดือนนี้ออมสินกับสามีนะคะ ก็จะซื้อเครื่องซักผ้าใหม่นะคะ กะหารกันนะคะ หารกันแบบใดนะคะ สามีจ่าย 80 นะคะ ออมสินจ่าย 20% ค่ะ ทุกๆคนค่ะ นี่แหละค่ะ หารกันในสไตล์ครอบครัวของออมสินนะคะ ทุกๆคน <laughs> อาจจะฮาๆแหน่เด้อค่ะ หารกัน 80 20 นะคะ พรุ่งนี้ก็สิได้เดินทางไปแล้วค่ะ ทุกๆคน เดินทางเข้าป่านะคะ ป่าอยู่สกอตแลนด์ก็สวยเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวออมสินจะถ่ายป่ามาให้เนาะ แล้วก็ออมสินก็จะถ่ายบรรยากาศน้ำตกมาให้นะคะทุกๆคนค่ะ น้ำตกที่ขึ้นชื่ออยู่อีกหม่องหนึ่งในประเทศสกอตแลนด์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวออมสินสิถ่ายมาให้นะคะทุกๆคน ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งเพิ่นค่ะ เฮ็ดไปทั่วค่ะ ขัดรองเท้าแล้วก็แปรงไปนำนะคะ <laughs> ยิ้มมีความสุข นี่แหละค่ะ สามีออมสินก็จะเฮ็ดประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ละอาทิตย์นะคะ ถ้าเพิ่นมีกิจกรรมเฮ็ดกันค่อนข้างจะโอเคค่ะ เดี๋ยวออมสินก็จะไปเฮ็ดงานประมาณ 4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง ก็ประมาณ 5 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ กะพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ออมสินกะถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะ ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังนะคะ คุณสานะคะ ไปคราวนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดบ่ได้เห็ดเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ไปเอาบรรยากาศเอาภาพมาเนาะ เข้าป่า หาความสงบให้กับเจ้าของก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกๆคน พ้อกันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกัน EP หน้าเด้อค่ะเด้อ ทุกๆคนเอ๋ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับออมสินแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย